การมาอยู่วัด ไม่ว่าในฐานะ พระสงฆ์แม่ชีหรือว่า โยม จะมีประโยชน์ได้เนี่ย มันต้องทำอะไรมากไปกว่าการมา พักกายพักใจนะ บางคนก็ ทำงานหนักมา อยากจะ มาใช้เวลา ที่อยู่วัดเนี่ยได้ พักทั้งกายพักทั้งใจ หรือบางคนก็ อยากจะมา สัมผัส เก็บเกี่ยวความสงบ จากธรรมชาติ จากวิถีชีวิตที่ไม่เร่งรีบ หรือมาฝึกการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสมถะ พวกนี้ดีทั้งนั้นนะ รวมทั้งบางท่านก็ อยากจะมาศึกษาค้นคว้า พระไตรปิฎกอ่านหนังสือธรรมะ เรียนเรื่อง พระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจากตำรา จากหนังสือ หลายเล่มที่ เขาชมว่าดี อันนี้ก็ ถือว่า ดีทั้งนั้นแหละ แต่ก็ อย่ามองข้ามนะการ ภาวนาหรือการทำกรรมฐาน ถ้ามาวัดแล้ว ไม่ได้ทำอันนี้นี่ก็ถือว่า เสียโอกาส ที่สำคัญมากเลย เพราะว่า อย่างอื่นที่พูดมาเนี่ยพักกายพักใจ สัมผัสต่อความสงบอ่านหนังสือธรรมะ ศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ย เราสามารถจะทำที่อื่นก็ได้ แต่ว่าการภาวนาหรือ การฝึกจิตฝึกใจเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำที่นี่แล้วมันก็ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำ ที่อื่นหรือเปล่า เขาอุตส่าห์มาถึงสำนักที่เรียกว่าเป็นสำนักกรรมฐานสำนักปฏิบัติธรรม อยู่ท่ามกลางผู้คน ที่เขา ภาวนากัน เรียกว่า มี บรรยากาศเหตุปัจจัยที่เอื้ออำนวยมากขนาดนี้แล้ว ยัง ไม่สนใจ ภาวนา ก็ถือว่า พลาดโอกาสนะที่สำคัญอย่างยิ่ง อันนี้เมื่อจะ ภาวนาหรือ ทำกรรมฐานแล้วเนี่ยนะ หลายคนก็มาเพราะเหตุนี้แหละ แต่พอจะทำเนี่ย ก็ นึกถึงเรื่องการบังคับจิต นะ จะบังคับจิตให้มันสงบ สมัยที่ผมมาไปปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนที่วัดสนามในใหม่ๆก็คิดแบบนี้แหละ เรา จะไปบังคับจิต การภาวนาเนี่ยเกิดขึ้นได้ต้องบังคับจิตให้มันสงบให้มันหยุด ถ้าเป็นการเจริญสติแล้วเนี่ยโดยเฉพาะการเจริญสติ อย่างที่เราปฏิบัติที่นี่เนี่ย มันไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะ มันไม่มีการบังคับ หรือว่าควบคุมจิต เพราะว่า จริงๆแล้วจิตมันก็ไม่ยอมให้ถูกบังคับหรอก ยิ่งไปบังคับมันนะ มันก็ยิ่ง ดื้อรั้นหรือว่าอาจถึงขั้นพยศ ใหม่ๆก็อาจจะได้ผล เหมือนว่า จิตมันอยู่ในอำนาจของเรา บังคับให้มัน หยุดฟุ้ง ก็ดูเหมือนว่า ทำได้สำเร็จนะ แต่ว่า พอทำไปสักพัก ก็จะเครียดก็จะล้าก็จะเหนื่อย บางทีก็ เกิดอาการทางกายขึ้นมา แน่นหน้าอกหรือปวดหัว หรือบางทีบางช่วงนี่ จิตมันฟุ้งกระเจิงเลย ความคิดนะไหลหลั่งพลั่งพลูออกมาสารพัด อย่างที่ไม่รู้ส้นเรียกว่าต้นสายปลายเหตุ นะ โดยเฉพาะเวลา นอนเนี่ย ในช่วงเวลาที่ เรากำลังเคลิ้มเคลิ้มเนี่ยบางทีมัน ความคิดมันโผล่ออกมามากมาย จนนอนไม่หลับหรือว่า จนกระทั่งฝันสารพัดเลยก็มี ที่นี่เรามาเรียนรู้วิธีฝึกด้วยการ นะแค่รู้เฉยๆนะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยคิดว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะ แค่รู้เฉยๆ รู้อะไรนะรู้ ความคิด และอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจะคิดอะไร ก็ไม่ได้ไป ควบคุมมัน มันจะมีอารมณ์ใดเกิดขึ้น ทั้งบวกหรือลบก็ไม่ได้ ไปกดข่มมัน แต่ว่า ใหม่ๆหลายคนเนี่ยอดไม่ได้นะ ที่จะไป ไปห้ามความคิด เพราะว่า รู้สึกว่า มันฟุ้งเหลือเกิน มันคิดโน่นคิดนี่ไม่หยุดเลย บางคนอาจจะรู้สึกว่า ไอ้ตอนอยู่บ้านตอนที่ไม่ได้มาที่นี่เนี่ย ฟุ้งน้อยกว่านี้ซะอีกแต่ทำไมพอ พอมาภาวนาเนี่ยโอ้มันคิดฟุ้ง นะเยอะเหลือเกิน อันนี้เพราะว่า ไอ้ตอนที่ไปอยู่ที่บ้านนะมันมีอะไรต่ออะไรหลายอย่าง ให้ทำจิตมันก็ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ทำงานใจก็จดจ่ออยู่กับงาน นะฟังเพลงดูหนังใจก็ไปอยู่กับเพลงอยู่กับหนัง มันก็เลยดูเหมือนว่าไม่ฟุ้งซ่านอะไรนะเพราะว่า มันมีจุดสนใจให้จิตไป จับไปจดจ่อไปเกาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น เรื่องที่จิตมันชอบอยู่แล้ว แต่พอไม่มีสิ่งเหล่านั้น ไม่มีเพลงให้ฟังไม่มีหนังให้ดู หรือว่าไม่มีงานให้ทำจิตมันก็ เหมือนกับไม่มีงานทำ มันก็เคว้ง แต่มันก็ไม่ชอบ มันก็ต้องหาเรื่องคิด นะ เพราะว่า ความคิดนี่ก็เหมือนกับเป็นอาหารของมัน ยิ่งไม่มีอะไรทำ มันก็ยิ่งคิดนั่นคิดนี่สารพัดเลย นะทั้งฝันกลางวันทั้ง คิดเรื่องที่ เป็นลบเป็นร้ายมโนสารพัด พอฟุ้งแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวไม่ชอบนะก็เลยพยายามไป ห้ามมันไปกดไปข่มมัน เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ไม่สงบเลยนะ อยากให้สงบ เพราะอยากสงบเนี่ยจึงมาที่นี่นะอยากจึงมาปฏิบัติ พอมันฟุ้งกระเจิดกระเจิงแบบนี้ ถึงขั้นที่เราคิดเรี่ยราดเนี่ยว่ามัน หลายคนทนไม่ได้นะก็เลยอดไม่ได้ที่จะไปบังคับไปห้ามมัน แล้วประสบการณ์ก็จะสอนเราว่าทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ผลหรอก ถ้ามันเท่าไหร่ มันก็ ไม่ได้ยอมอยู่ในอำนาจของเรา ดูเหมือนว่า ห้ามสำเร็จนะแต่ว่าพอเผลอมันก็คิดอีก หรือบางครั้งเนี่ยห้ามเรื่องนี้มันก็ไปคิดเรื่องนั้น พอไป ห้ามเรื่องนั้นมันก็คิดเรื่องอื่นต่อโอ้มันหาทาง นะ เลี้ยวรถนะ นี่เฉพาะความคิดนะยังไม่นับอารมณ์เนี่ย นะซึ่ง มักจะเกิดจากความคิด หรือมักจะตามมาเพราะกับความคิด คิดถึง คนที่เรารักก็เกิดความอาลัยอาวรณ์เกิดความเป็นห่วง คิดถึงความผิดพลาดในอดีตก็เกิดความ รู้สึกผิด คิดถึงความพลาดพลาดสูญเสียในอดีตก็เกิดความเศร้าโศก เสียใจคับแค้น หรือว่าคิดถึง คนที่เขา ต่อว่าด่าทอเราก็เกิดความโกรธ เกิดความแค้นเคือง แล้วบางครั้งอารมณ์มันก็ออกมาโดยที่เราก็ไม่รู้มัน มาจากไหนอันนี้เขาเรียกนิวรณ์ มัน มันฟุ้งลอยมา พอเจอแบบนี้ทำยังไงนะ อาจารย์ที่จะกดข่มมันนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็สอนให้ ให้รู้ ให้เห็นมัน นะ ท่านสอนให้รู้ซื่อๆนะรู้เฉยๆ ซึ่ง ที่จริงมันน่าจะเป็นเรื่องง่ายนะเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รู้เฉยๆแค่เห็นเฉยๆ เหมือนกับเราดูรถ ที่วิ่งไปตามถนนนะ ถ้าแค่ดูเฉยๆเนี่ยมันก็จะเหนื่อยอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย หรือถ้าจะร้อยทั้งร้อยเลยเนี่ย มันทนไม่ได้นะ อดไม่ได้ที่จะไป นะ ไปหยุดไปห้ามรถ นะ ทำไมรถมันเยอะเหลือเกิน ไปหยุดไปห้าม รถบนถนน แต่ก็ไม่สำเร็จอันนี้หมายถึงอุปมาคือการไปห้ามความคิด เพราะความคิดนี่สำหรับผู้ฝึกใหม่โอ้มันมา มันทยอยมาเหมือนกับรถ ที่แล่นติดติดกันมาบนท้องถนนเลย แทบจะไม่เว้นเลย คันนี้ไปอ่ะคันนั้นมาอีกแล้ว ไอ้ขบวนรถเนี่ยหรือขบวนความคิดเนี่ย ในการเจริญสติเราก็แค่แค่ดูเฉยๆแค่ รับรู้เฉยๆไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรกับไอ้ ขบวนความคิดหรือตัวความคิดนั้น ไม่ห้ามด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ โดยสารรถคันใดคันหนึ่งไป พูดอย่างนึงคือว่าไม่ได้ ผลักไสแล้วก็ไม่ได้ไหลตามความคิดและอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดก็ตาม ผลักไสก็ไม่ใช่ ไหลตามก็ไม่ถูก ไอ้ตอนที่ไม่ได้มาปฏิบัตินี่ก็ ชอบปล่อยใจไหลตามความคิดเหมือนกับว่าเห็นรถ มันเข้าท่าก็กระโดดขึ้นรถไปเลย อันนี้หมายความว่าปล่อยให้ความคิดมันลากลู่ถูกังไป นี่เรียกว่าไหลตามความคิดหรือไหลตามอารมณ์ แต่ก่อนเป็นอย่างนั้นพอมาปฏิบัตินะ ก็เบี่ยงไปอีกทางนึงนะ ไม่ไหลตามแล้วแต่ผลักไส เห็นรถบนท้องถนนมันเยอะเหลือเกินขวักไขว่ จะไปห้ามมัน อันนี้ไม่ถูกนะ ท่านสอนให้แค่ดูหรือรู้เฉยๆเห็นมันเฉยๆ อันนี้เรารู้ซื่อๆ แต่ว่า หลายคนยังรู้สึกทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ความเคยชิน ที่สะสมมา คนเราส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ คุ้นกับการไปควบคุม จัดการกับสิ่งต่างๆ อย่างคนที่เป็น แม่ครัวพ่อครัวก็ ก็ต้องคุมไฟ นะคุมเครื่องปรุง แล้วคุม ผักหรือว่าเนื้อให้มันพอดี คนที่ขับรถก็คุมรถ เราใช้โทรศัพท์ก็พยายามควบคุมนะโทรศัพท์ให้มัน อ อยู่ในอำนาจของเรา ชีวิตส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือการทำงานเนี่ยเรา ง่วนอยู่กับการควบคุมสิ่งต่างๆจัดการกับสิ่งต่างๆ คนที่เป็นพ่อแม่ก็นะควบคุมลูกลูกจัดการดูแลลูก อาชีพของเราส่วนใหญ่รวมทั้งอาชีพการงานเนี่ยมัน เป็นเรื่องการไปควบคุมนะจัดการ แม้ว่าจะเป็นสิ่งภายนอก แต่ว่านิสัยนี้มันก็ติดมา พอมาภาวนาเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะควบคุม ความคิด ควบคุมบังคับจิตควบคุมอารมณ์ อารมณ์ หลายอย่างเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีก็ต้องไปกดข่มมัน แต่ไม่ว่าทำอย่างอย่างไรเนี่ยมันก็ ไม่สามารถเอาชนะมันได้ ยิ่งกดนี่มันก็ยิ่งสู้ยิ่งต้านหรือมันอาจจะหลบ อย่างเช่นความโกรธเนี่ยพอเราไปกดข่มมันนะมันก็หลบนะ มันหลบแต่ว่า พอเราเผลอมันก็โผล่มา แล้วบางทีมันก็เกิดอาการเก็บกดด้วย เก็บมากๆก็อัดแน่น มันไม่ได้หายไปไหนแต่มันเก็บสะสมไว้ พอมีอะไรมากระตุกมากระตุ้นปึ๊บเดินมันก็เกิดการปรี๊ดแตกเลย อาการปรี๊ดแตกเนี่ยเกิดจากการที่ไปเก็บกด เพราะไปกดข่มอารมณ์พวกนี้เอาไว้ ในการควบคุมก็ดีการจัดการก็ดีรวมทั้งการกดข่ม ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เรา พยายามฝึก ในเรื่องการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะ สิ่งที่เรียกว่าการทำบุญการทำความดีเนี่ย เช่นการให้ทานการรักษาศีลเนี่ย จะทำได้ดีเนี่ยมันต้องอาศัยการ กดข่มไม่น้อยเลยนะ เช่นหักห้ามใจไม่ให้ความโกรธมันปะทุออกมา จนกระทั่งไปทำร้ายใคร หรือหักห้ามใจข่มใจไม่ให้ เกิดราคะหรือตัณหามากจนกระทั่งไปขโมยของ ชีวิตของคนเราในการที่เราจะ ทำความดีเนี่ย ในระดับทานหรือศีลก็ตามเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการ ข่มใจนะ อาศัยการข่มใจอาศัยการห้ามใจ นะโดยเฉพาะตัวโลภะและโทสะ เราจะให้ทานได้เนี่ยเราก็ต้องนะข่มความตระหนี่เอาไว้ หรือความเห็นแก่ตัว เราจะรักษาศีลให้ดีได้เนี่ย มันก็ต้องนะ รู้จักข่ม ความโกรธ ความโลภ ไม่งั้นเราก็อดไม่ได้ที่จะไป พูดร้ายทำร้ายหรือว่าเบียดเบียนคนอื่น แม้กระทั่งการทำความดีเช่นความเมตตากรุณาการเอื้อเฟื้อ มันก็ต้องข่มความเห็นแก่ตัว คนที่ ใฝ่ดีเนี่ยนะ เราก็ใช้วิธีการข่มใจ เพื่อที่เราจะ สามารถจะให้ทานรักษาศีลได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แต่พอเราเอา วิธีนี้มาใช้กับการภาวนาเนี่ย มันเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะ จริงอยู่นะทานศีลเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของภาวนา แต่พอเรา ก้าวจากทานศีลมาสู่ภาวนาเนี่ย วิธีบางอย่างที่เราใช้ในการ บำเพ็ญทานรักษาศีลเนี่ย เราก็ต้องวางนะจะมาใช้การภาวนาไม่ได้ โดยเฉพาะการข่มใจเนี่ย การข่มใจ ข่มความโกรธข่มความอยากข่มความเห็นแก่ตัว เวลาภาวนาเจริญสติเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับทุกอารมณ์ที่ ปรากฏ จะเป็นความโกรธความเกลียดความท้อความแท้ นะความโลภความอิจฉา นะ ก็เปิดรับ เพียงแค่ดูหรือรู้มันเฉยๆ อันนี้เพื่ออะไรนะเพื่อ ที่ใจเราเนี่ยจะได้ มีสติรู้ทันอารมณ์เหล่านี้ เราอาศัยอารมณ์เหล่านี้มาเป็นเครื่องฝึกจิต ให้มีสติ รู้ทันได้ว่องไว และที่จริงมันก็เป็นวิธีการนะ ที่จะ รักษาใจไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นเข้ามาครอบงำ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยอารมณ์เหล่านี้เนี่ยเราจะไปบังคับ ด้วยการ <coughs> กดข่มยังไง มันก็ไม่สำเร็จ แต่อารมณ์พวกนี้มันมีจุดอ่อนนะคือมัน กลัวการถูกรู้ถูกเห็นนะ ถ้าเราเห็น ด้วยสติเมื่อไหร่นะ หรือรู้ทันมันด้วยสติ มันก็ เรียกว่ามือไม้อ่อนเปลี้ยไปเลยหรือว่าหมดพิษสงไปเลย เพราะในตอนนั้นเนี่ย จิตมันเกิดความรู้ตัว อารมณ์พวกนี้มันอยู่ได้เพราะความหลง เพราะความลืมตัว เพราะขาดสติเนี่ยพอมีสติปุ๊บเนี่ย นะ มันก็ไม่มีอำนาจ ในทางตรงข้ามนี่ถ้าไปกดข่มมันนะ มันก็ยิ่งเหมือนกับไปต่ออายุให้มัน เหมือนกับเติมเชื้อเติมฟืนให้มัน นี่เป็นเป็นวิธีที่ นะพวกเราส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยนะ โดยเฉพาะคนที่ ถนัดการให้ทานรักษาศีลเนี่ย อย่างที่บอกนะเราก็เน้นเรา ก็ใช้วิธีการข่มนะ ข่มอารมณ์ ที่เป็นอกุศล ใช้วิธีหักห้าม ห้ามใจ นะไม่ให้ พูดหรือทำตามความโกรธ ยิ่งกว่านั้นคือว่า ไอ้วิธีเหล่านั้นเนี่ยเวลาเราให้ทานรักษาศีลเราจะ เน้นเรื่องการทำความดีเราจะเห็น เราจะต้องรู้จักแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรดีอะไรชั่ว อาการที่บำเพ็ญทานกับรักษาศีลเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ยึดมั่นในความดีในสิ่งที่ถูก อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกก็หลีกเลี่ยง แต่ว่าพอเวลามาภาวนาโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ย มันไม่มีการตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ อารมณ์ความคิดใดๆเกิดขึ้น ก็แล้วแต่เปิดรับไม่ปิดกั้น ไม่ใช่ว่า ความคิดนี้ดี เก็บเอาไว้อันนี้ไม่ดีผลักไสมันออกไป อารมณ์นี้ดีนะ เอามาอารมณ์ที่ไม่ดีนี่ออกไป ไอ้การเจริญสตินี่มัน ไม่ได้เป็นการเอาผิดเอาถูกนะ มันไม่มีการเอาผิดเอาถูก หรือผู้อย่างคือมันไม่มีการตัดสินว่า อารมณ์ไหนดีไม่ดี ปฏิบัติต่อทุกอารมณ์เสมอกันก็คือแค่ดูเฉยๆรู้เฉยๆ อย่างที่หลวงพ่อเขียนว่าท่านว่าเนี่ย คิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง ก็แค่รู้มันไม่มีการผลักไสมัน แล้วถ้าทำนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันก็จะทำให้ได้เห็นนะ ธรรมชาติ ของอารมณ์เหล่านี้ นะว่า มันไม่เที่ยงนะแล้วก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทุกอารมณ์เนี่ยล้วนเป็นธรรมะหรือเป็นธรรมนะ ที่มันแสดงสัจธรรมให้เราเห็นถ้าเรา เฝ้าดูมันอย่างต่อเนื่องด้วยสติ ต่อไปก็จะเกิดปัญญา แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยนะ ก็ ให้ฝึกนะการแค่รู้เฉยๆเอาไว้ก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะความคุ้นเคยของเรา การใช้ชีวิตทางโลกของเรามันใช้อาศัยการบังคับการควบคุม การจัดการ เราก็มาใช้สิ่งนี้เอาเอาสิ่งนี้มาใช้กับ อารมณ์ มีการกดข่มนะมีการผลักไส และยิ่งมาสนใจธรรมะมาปฏิบัติธรรม ไอ้การบำเพ็ญทานรักษาศีลก็ทำให้เรา เคร่งงวดเคร่งครัดเข้มงวดในเรื่องของความดี มีการแยกผิดแยกถูกมีการยึดจนกระทั่งเกิดความยึดติดในความผิดความถูกความดีความชั่ว พอภาวนาเนี่ยเจออารมณ์บางอย่างมันอารมณ์ไม่ดีมันอารมณ์ที่ไม่ดีนะ ความโกรธนะความเกลียดความอิจฉา แล้วบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนดี มีอารมณ์แบบนี้ได้ยังไงไม่ได้นะจะปล่อยให้มีความโกรธเกิดขึ้นไม่ได้ จะปล่อยให้มีความอิจฉาเกิดขึ้นในใจไม่ได้ต้องจัดการกับมัน นี่เพราะเรา นะไปเอาถูกเอาผิดกับอารมณ์เหล่านี้ ซึ่งในในขั้นของการให้ทานรักษาศีลเนี่ยอันนี้มันดีอยู่ นะแต่พอมาภาวนาโดยเพราะการเจริญสติหรือการทำวิปัสสนาแล้ว มันต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะ มันต้องก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง ก็เหมือนกับเวลาเราเรียนประถมมัธยมเนี่ย เราก็ใช้วิธีการท่องจำนะแค่ท่องจำอย่างเดียวก็เอาตัวรอดได้หรือว่าสามารถจะเรียนได้ดีได้ซ้ำท่องจำเก่งนะ มันก็ได้คะแนนดีได้เกรดสูง แต่พอมาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยท่องจำอย่างเดียวไม่พอแล้ว มันต้องรู้จักคิดนะรู้จักใช้เหตุใช้ผลรู้จัก ใช้ความคิดวิจารณญาณ รู้จัก วิเคราะห์แยกแยะ พูดง่ายคือคิดเป็นนะจะท่องอย่างเดียวไม่ได้ ขืนใช้วิธีการท่องจำอย่างเดียวนี่ก็ ไปไม่รอดนะเรียนระดับมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในเมืองนอกถ้าเมืองไทยก็อาจจะยังใช้การท่องจำได้อยู่ ทานศีลภาวนาเนี่ยมันก็เหมือนกันนะ อาศัยวิธีการข่มการหักห้ามใจ มันก็ทำให้บำเพ็ญทานรักษาศีลได้ รวมทั้งการ ยึดมั่นในสิ่งถูกนะ พยายามปฏิเสธสิ่งผิด อะไรดีก็ทำอะไรไม่ดีก็หลีกเลี่ยง นะ ห่างไกล ไอ้ความยึดติดในถูกผิดในดีชั่วเนี่ย พอมา มาใช้กับการภาวนาเนี่ยมันก็กลายเป็นอุปสรรคได้ เพราะมันทำให้เกิดการ กดข่มผลักไสอารมณ์บางอย่าง แม้กระทั่งความฟุ้งซ่านก็ กดข่มมัน แล้วสุดท้ายก็เกิดความเครียดเกิดความ ท้อเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ เอาชนะมันได้ เพราะนั้นเวลาเรามาเจริญ ภาวนาเนี่ยโดยเฉพาะการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเคยคุ้นเคยมา บางทีก็ต้องวางนะแล้วกลับมาเริ่มต้น นะเรียนรู้ที่จะแค่รู้ซื่อๆแค่ดูเฉยๆ ดูโดยไม่ตัดสินโดยดูโดยที่ไม่ไปกดข่มอะไรมัน ใหม่ๆก็ยากนะเพราะว่า มันจะเอาแต่ เล่นงานไอ้ความโกรธความหงุดหงิดความเบื่อความเซ็ง เพราะพวกนี้ดูเหมือนมันรบกวนจิตใจ แต่ยิ่งทำ ก็ยิ่งต่ออายุให้กับมัน หรือเพิ่มพลังให้กับมัน ต้องกลับมาเรียนรู้นะที่จะรู้ซื่อๆนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมัน มันง่ายกว่าไอ้การที่ไปทำอะไรกับอารมณ์นั้นเหมือนกับที่ยกตัวอย่างดูรถมัน วิ่ง บนถนนเนี่ย มันสบายกว่าไปทำอะไรกับรถเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการไปห้ามรถให้หยุด หรือว่า โดยสารไปกับรถเหล่านั้น หรือวิ่งไล่ตามรถเหล่านั้น ห้ามให้มันหยุดหรือวิ่งไล่ตามมันก็เหนื่อยทั้งคู่ เราทำยังไงกับความคิดอารมณ์เราก็เหนื่อยแล้วทำให้เราท้อ แต่ถ้าเราแค่รู้เฉยๆดูมันเฉยๆ นะ มันก็ ไม่เหนื่อยอะไร แต่ว่าเราทำไม่เป็น เพราะอะไรนะเพราะว่าลึกๆเนี่ยเราอยากหรือเราปรารถนาความสงบ เราปรารถนาความสงบเราก็เลย อดไม่ได้ที่จะไปเล่นงานอารมณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องรู้จักวางความอยาก สงบลงด้วย นะ รู้ทันความอยาก นะชนิดนี้ให้ได้ แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันคลองใจ เราจะได้ที่จะเออเห็นมันเฉยๆ และการภาวนาจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็สบายๆเพราะถ้าไปบังคับกดข่มนี่มันเหนื่อยแต่แค่เรารู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่เหนื่อยหรอก